ครับ สวัสดีครับ อืม ก็สไตล์ผมนะครับ ผมทำธุรกิจนะฮะ ก็เป็นธุรกิจเครือข่าย ก็ใช้โทรศัพท์มือถือทำงานอยู่บ้านครับ ผมว่าไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงยุค New Normal นะครับ เรื่องจริงครับ เพราะว่าผมทำแบบนี้มาก่อนที่จะเกิด เชื้อไวรัสระบาด แล้วก็ทำคือสไตล์ผมอะฮะ ก็ทำแบบธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ทำธุรกิจตัวอื่นด้วย โดยที่เรา อ่า นะฮะ อยู่บ้าน สบายๆนะครับ สบายๆ ให้เพื่อนนะฮะ สงสัยเล่น มีคนหลายๆคนนะครับ ที่อยู่บ้านแล้วทำอย่างผมเนี่ย ผมเห็นเขาทำนะฮะ ผมก็ชอบ มันเป็นอะไรที่ผมมีความสุขอะ ทำแล้วมีความสุข ผมก็เลยทำนะฮะ ก็ เรียนรู้ในโทรศัพท์มือถือ เรียนรู้นะฮะ ข้อมูลต่างๆ โทรศัพท์มือถือ คือคัมภีร์นะฮะ คือสิ่งที่เราไม่เคยรู้ คือสิ่งที่เราอยากจะรู้ มันตอบทุกเรื่องราว นี่คือเรื่องจริง ถ้าท่านนะครับ เชื่อประโยคที่ผมพูดนะครับ มันคือเพื่อนที่รักท่านมากๆ มันต้องการให้ท่านนะฮะ มีความสุข มันต้องการให้ท่านมีรายได้ นะครับ โทรศัพท์ที่อยู่กับท่านเป็นเพื่อนรักท่าน มันพูดไม่ได้ ท่านเชื่อผมนะครับ มันรักท่าน ท่านอยากได้อะไร มันให้ท่านได้นะครับ เหมือนผมนะครับ บังเอิญ เข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย ก็เลย มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะฮะ สบายๆครับ มันไส้ละสินะฮะ รับตังค์ทุกวัน นะฮะ ทักได้นะครับ ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า ลากันไปก่อนนะครับ อืม สไตล์นี้ท่านชอบทักมาครับ
You know I'm gonna get.